ก็คือเอ๋เล่น เฟสบุค มา ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองได้นะ ไปปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่แหละ ที่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มจะไปสมัคร เฟสบุค แล้วก็ เฟสบุค ในประเทศไทยอ่ะก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วอ่ะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมาก็มีการเล่นการอะไรกันเยอะ ก็ สังคมใน เฟสบุค มันก็คือเพื่อนมโนซะเยอะอ่ะ มีเพื่อนในเฟซ ห้าพันคน แต่ว่าคนที่รู้จักเราจริงๆอาจจะมีแค่สิบคนก็ได้ แล้วก็ เออ มันก็มีทุกรูปแบบ คนดีในนี้ก็มี คนไม่ดีก็มี คนปากไม่ดีก็มี คนเงียบๆนิ่งๆอ่ะ แต่คิดไม่ดีกับคนอื่นก็มี ไอ้พวกที่ว่า เออ ชอบเหน็บแนมพูดแซะพูดเหน็บคนนั้นคนนี้เนี่ย ก็อาจจะเสียเปรียบ เสียเปรียบไง ไอ้คนเงียบๆนิ่งๆอ่ะ แต่ไม่พูดอะไรอ่ะ พวกนี้ร้ายนะ แล้วก็ดูยากด้วย บางทีคน คนที่คิดร้ายคุณอ่ะ บางทีอาจจะเป็นคนที่เงียบที่สุด นิ่งที่สุด เฉยที่สุดก็ได้ แต่ไอคนที่ว่าเขาแสดงออกว่าฉันไม่ชอบเธอ ฉันอิจฉาเธอ ฉันเกลียดเธออะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่มีอะไร มันใน สังคม เฟสบุค อะ เท่าที่เอ๋เจอนะ คือบางคนเนี่ยร้ายนะ แล้วก็ ชอบคิดว่าเราโง่กว่าเขา จะพวกเนี้ยนะ มัน มันเป็นโรคมโนอย่างหนึ่งอะ คือเขาจะชอบคิดว่าคนอื่นเนี่ยโง่กว่าตัวเอง ตามไม่ทัน ทั้งที่จริงๆอะ เราดูออก ดูออก แต่เขาจะคิดว่าเราโง่ตามเขาไม่ทัน เหมือนเขาเห็นว่าเราอะมีปัญหากับคนนี้อยู่ เหมือนเขาเห็นว่าเรามีปัญหากับคนนี้อยู่ แล้วเขาคิดว่า เราอะ จะไม่รู้ไงว่าเขาเป็นคนทำ แต่จริงเอ๋รู้ว่าคนคนนี้ทำ ปลอมไปขโมยรูปคนอื่น แล้วก็มาสมัครทำเฟซปลอม แล้วก็มาด่า แล้วเขาจะคิดไปเองว่าเราไม่รู้ว่าเขา แต่จริงๆรู้ค่ะ แล้วก็เออเราจะมีวิธีเช็คของเรา แล้วมันเป็นความพลาดของเขาด้วย เป็นความพลาดของเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ขอเล่าให้ฟัง เพียงแค่จะบอกว่า เพียงแค่เอ๋จะบอกว่า เออ คุณอย่าเพิ่งปักใจเชื่อ ว่าคนเนี้ย ไม่ดี คุณเวลาเวลามีคนน่ะ มานินทาคนอื่นให้คุณฟังอ่ะ เหมือนกับว่าคุณนะเป็นเพื่อนกับนางสาวเอ แล้วก็นางสาวเอก็เอาเรื่องคนนั้นคนนี้มาเล่าให้คุณฟัง แล้วก็พอคุณคุณก็ เชื่อ แต่จริงๆอ่ะคุณอย่าเพิ่งเชื่อ จงอย่าเชื่อในสิ่งที่ฟังตามตามต่อต่อต่อกันมา จนกว่าจะพิสูจน์ได้เอง หรือว่าเออใช้ตรรกะความคิดการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง ประเมินบางเพราะว่าเคยเจอกับตัวมาแล้วนะ คนที่ พูดนั่นแหละร้าย แต่ไอคนที่ว่าเขานินทานั่นน่ะดี เจอกับตัวมาแล้ว ก็คือ คนคนที่ โดนนินทาว่าร้ายเนี่ย หรือว่าคนที่เออตกเป็นข่าวฉาวเนี่ย มันก็มีสองพวกไงก็คือหนึ่ง โดนแฉเรื่องจริง แล้วคนเนี้ยไม่ดีจริงๆด้วย กับอย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าเขาอะทำผิดพลาด มันคนคนเราอะเกิดมาเป็นมนุษย์นะ โอกาสที่ว่าเราจะทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องผิดพลาดอะมันมี มนุษย์มันมีสองด้านไงด้านเราจะเอาด้านดีเข้า เราจะเอาด้านเลวของเราแสดงออกใส่ใครก็ได้ และจะเอาด้านดีที่ตัวเองมีแสดงออกให้ใครเห็นก็ได้ นั่นก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ มันอยู่ที่ว่า เออฉันอะเลือกแล้วไงฉันชอบคนคนนี้ ฉันเลยแสดงด้านที่ดีให้คนคนนี้เห็น ฉันเกลียดคนคนนี้ ฉันก็เลยแสดงด้านเลวด้านชั่วร้ายให้คนคนนี้เห็น นั่นก็คือว่าเราเป็นมนุษย์แล้วแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกสายเทาคือกลางๆเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เวลามีใครเล่าอะไรให้คุณฟังอ่ะ คุณก็ควรใช้ตรรกะความคิดการไต่ตรองวิเคราะห์ที่ถูกต้องด้วยว่าอะไรเป็นอะไรหรือยังไง อย่างข่าวนะ จะบอกว่าใน เฟซบุ๊ก อะที่เกลียดเกลียดที่สุดเลยนะ เอาข่าวมาตัดต่อแล้วก็เขียนให้มันน่ากลัวโหเราดูเราก็อึ้งจนมันหลังๆมันตอนหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อข่าวในเฟซมันจะมีเว็บอยู่เว็บหนึ่งนะชอบไปขโมยรูปจากชอบไปขโมยรูปจากข่าวนี้มาไปเอารูปจากข่าวนี้มาแล้วก็มาเขียนข่าวใหม่แล้วก็มาแพร่ไปทั่วคนพอคนมาอ่านเจอตกใจเป็นมาตั้งแต่ข่าวปอทฤษฎีตายแล้วก็จิ๊กนวรัตน์เนี่ยอาสาแต่งหน้าศพแล้วคือตอนนั้นอ่ะปอทฤษฎียังนอนยังนอนอยู่ยังไม่ฟื้นเลยแต่มันก็มีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วว่าปอตายนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มันก็มีข่าวแบบข่าวแบบแรงๆอ่ะไปเอารูปเออเด็กอัฟกานิสถานเด็กอัฟกานิสถานเนี่ยคือโดนระเบิดแล้วก็เออท้องอ่ะท้องแตกและไส้ทะลักออกมาและขาขาดแล้วก็ไปเอารูปไปเอารูปเด็กคนนี้ที่ว่าไปเอารูปเด็กคนนี้ที่อยู่บนเตียงผ่าตัดแล้วหมอเนี่ยกำลังพยายามช่วยชีวิตเด็กคนนี้อยู่เอามา เอาภาพเนี้ยมาลงเอาเอาคลิปเอาคลิปด้วยเป็นคลิปสั้นประมาณคลิปสั้นประมาณสามสิบวินาทีมาลงแล้วก็โพสต์ข่าวว่าขบวนการค้ามนุษย์พยายามฆ่าเด็กก็ขึ้นหัวข่าวเลยว่าเนี่ยมีขบวนการค้ามนุษย์ แล้วก็ฆ่าเด็กแล้วก็เป็นคลิปคนที่เขามาดูเขาก็ตกใจสิว่าโอ้โหมันตัดมันตัดขาเด็กมันแหวะแหวะไส้แหวะพุงไส้ออกมาทะลักแล้วก็ มีอยู่ข่าวนึงเอาอีกคือ ไอ้ข่าวเนี่ย <laughs> คือ เครียดไปหลายวันเลยอ่านข่าวศพแล้ว คือ มัน โรคจิตอะไอ้ไอ้เนี่ยมันโรคจิตมันทำมันทำข้อมูลปลอมแล้วก็เอามาหลอกคนคนที่เขาอ่านเจอเขาก็ช็อกเขาก็ตกใจเล่น แล้วมันแล้วมันทำแบบเนี้ยบ่อยมาก ทำแบบเนี้ยหลายครั้งพอเราอ่านเจอเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมช่างโหดร้ายทารุณโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกิน แต่พอไปเช็คข่าวหลังจากที่เช็คข่าวจริงๆเข้าอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไปเอามันไปเอาภาพจากข่าวนี้มาแปะข่าวนี้เอาภาพจากข่าวนั้นมาแปะข่าวนั้น ก็คือว่าจริงๆมันไม่มีการฆ่าตัดหัวผู้หญิงสามสิบศพก็คือว่าเออมันไปเอารูปอะไปเอารูปนะไปเอารูปจากเว็บนี้มาเป็นรูปที่ว่าเออเขาเรียกเป็นรูปแบบเหมือนเซ็กวิถานเป็นรูปเซ็กวิถานที่ว่าผู้หญิงถูกจับมัดมือมัดเท้าแล้วก็ห้อยตรงเตงแล้วก็แล้วก็เป็นภาพแล้วก็ไปเอาภาพตัดต่อหัวผู้หญิงอ่ะก็คือทำแบบโอ้โหทำแบบเนียนมากเลยนะคือเข้าไปดูข่าวก็คือเจ้าของโรงแรมในประเทศจีน เออฆ่าตัดหัวผู้หญิงอ่ะเท่าไหร่อ่ะสิบสิบหกจำไม่ได้นะประมาณสิบหกคนมีรอดคนนึงแล้วก็โอ้โหเขียนข่าวแบบเราอ่านแล้วแบบโอ้โหตายแล้วเราอ่านข่าวแล้วเราอึ้งโหอะไรมันจะโหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนี้ ช่าง <laughs> เลวแบบสมอะไรก็ คือเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงก็คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาใช้ทักษะการเขียนเขาใช้ทักษะของการเป็นนักข่าวอะเอามาเขียนข่าวให้มันดูน่าสนใจแล้วก็ไปเอารูปไปเอารูปจากเว็บนั้นเว็บนี้มาแปะมาเติมทำซะจนเขีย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 นข่าวดีด้วยแล้วก็รูปประกอบชัดด้วยว่าข่าวเนื้อเรื่องของข่าวก็คือเจ้าของโรงแรมเนี่ยธุรกิจลงเจ้าของโรงแรมเนี่ยนะเขามีธุรกิจเปิดประมาณอะไรนะ เปิดเปิดประมาณแบบเหมือนคาเฟ่ด้วยเป็นเจ้าของคือเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาประสบปัญหาการขาดทุนทางธุรกิจ ประสบปัญหานี้แล้วก็เขามีเด็กในสังกัดเนี่ยเยอะมากเลยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยประมาณยี่สิบคนแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยมันกำลังจะเจ๊งทีเนี้ยเขาก็เลยหลอกหลอกพวกสาวๆเนี่ยมาฆ่าแล้วก็เป็นการฆ่าที่วิตถารมากก็คือว่าเขาวางยาให้พวกสาวๆหลับแล้วก็สลบก่อนแล้วก็จับจับผู้หญิงเนี่ยคือเอาผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยนะมาจับห้อยมัดตรงเตงตรงเตงเนี่ยตั้งแล้วก็เอาไปห้อยไว้ตรงเอาผู้หญิงคนนี้ไปห้อยใต้ต้นไม้เอาผู้หญิงคนนี้ไปห้อยตรงเตงที่ห้องรับแขกตรงนั้นห้อยตรงเตงอ่ะแล้วก็ใช้เลื่อยตัดคอแล้วก็ ทำทำแบบเนี้ยจนจนจนมาโดนจับได้ก็เพราะว่าเออมันมีพนักงานโรงแรมคนหนึ่งลืมกระเป๋าสตางค์แล้วพ่อก็เลยย้อนกลับมาที่โรงแรมอีกทีนึงพอมาถึงเนี่ยเห็นโรงแรมเงียบผิดปกติก็เลยกระโดดเข้าด้านหลังแล้วไปเจอศพผู้หญิงคนนี้ห้อยตรงเตงไม่มีหัวก็เลยตกใจก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมาจับแล้วก็เออเรื่องเนี้ยข่าวไอ้ไอ้ข่าวมโนเนี่ยดังมาก ไม่ต้องคือมันเขียนข่าวเก่งอ่ะคือมันตอแหลเก่งเขียนข่าวเก่งแล้วก็เออมันเป็นข่าวเขาเรียกคือข่าวอะไรก็ตามนะที่ว่ามันชวนช็อกมากๆอ่ะคือ พอคนเราเนี่ยพอมันช็อกมากๆเนี่ยความที่ว่าตกใจความช็อกอ่ะมันจะทำให้เราเชื่อไงโดยขาดสติ ตามตามปกติมนุษย์เนี่ยถ้าถ้าลองตกใจอะไรมากๆนะ คือ ไอ คิว ไอ คิว ความฉลาดมันจะน้อยลงไงเหมือนกับว่าเอ๋เนี่ยมันตกใจอะไรมากๆแล้วคือความฉลาดที่เราจะหล่นเลยนะกลายเป็นว่าใครพูดอะไรก็เชื่อนั่นไงมันคือตรงเนี้ยแล้วก็เอเอ ไอไอข่าวลวงข่าวปลอมแบบนี้ในเฟซเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาดูอ่ะใช้สมองคิดไต่ตองด้วยอย่าเชื่ออะไรง่ายๆเพราะมันมีแบบนี้เยอะเยอะมากไปเอารูปผู้หญิงที่ว่าเขาป่วยมาแล้วก็มาโพสต์บอกว่ามีเซ็กกับแฟนมากจนป่วยเป็นอัมพาตนอนขาลีบแขนลีบทั้งที่จริงๆน้องผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มีเซ็กกับแฟนจนจนอะไรนะจนจนอะไรสมองมีปัญหาคือไม่ได้เป็นโรคที่เกิดจากการมีเซ็กมากเกินไปแล้วก็ไปไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงเพราะว่าไปเอารูปเขามาแล้วก็เอาชื่อนามสกุลเขามาแล้วก็พวกเนี้ยเป็นเป็นพวกที่แบบ เออ เลวอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะด่าอะไรเลวอ่ะคือทุกครั้งอ่ะที่ตอนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนจะชอบอ่านไทม์ไลน์ในเฟซหลังๆไม่ไม่อ่านแล้ว ไม่อ่านเพราะข่าวปลอมมันเยอะบางทีพอเข้าไปในเฟซแล้วอ่านไทม์ไลน์อ่ะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแก๊งรักเด็กเดี๋ยวแม่ฆ่าลูกอะไรอะไรเงี้ยคือจะเชื่อข่าวอะไรก็ตามอ่ะคุณเช็คหน่อย Google มีถามอา Google นะก็เช็ค Daily News ไทยรัฐมติชนข่าวสด คือข่าวทุกอย่างอ่ะควรจะเช็ค เพราะว่าข่าวปลอมอะไรอ่ะมันเยอะข่าวก่อการร้ายข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือข่าวปลอมมาเยอะแต่ข่าวจริงที่ชวนช็อกก็มีแล้วก็มีมีคลิปเคยเข้าไปดูคลิปที่ว่าพวกเอ่อไอซิสไอซิสไอสัตว์ ฆ่า เข้าไปดูแล้วก็อ้วก คือมันมันฆ่าคนแล้วมันก็ถ่ายคลิปไงเข้าใจไหมเป็นคลิปที่ว่าเป็นคลิปที่ว่ามันมันฆ่าคนในหมู่บ้านแล้วก็เป็นคลิปจริงด้วยคือมันคือมันฆ่าคนในหมู่บ้านอะเราก็นั่งดูดูมันก็ยิงหัวปืนยิงปั้งแล้วก็คือเอาปืนยิงปั้งแล้วก็ผลักลงน้ำก็เหมือนจับทีละคนแล้วบางคนก็บางคนก็เอออะไรนะ ฉี่ราดอะแล้วโอ้โหเห็นแล้วเห็นแบบโอ้โหโหดร้ายทารุณแต่ว่าคือประเทศเราอะก็ หวังว่า อย่าให้มันถึงขั้นนั้นถึงประเทศไทยจะมีปัญหาสีแดงสีเหลือง แต่ก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็ จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าจริงๆคนไทยอ่ะโดยพื้นฐานนะจิตใจดีแล้วก็ตอนที่เกิดมีน้ำท่วมใหญ่ในปีห้าสี่เนี่ยก็ทุกคนก็ช่วยเหลือกันดีแล้วก็ไอ้เรื่องอะไรที่ มันมันอะไรนะไอ้เรื่องอะไรที่ว่ามันมันไม่จริงอ่ะ เออ ก็อย่าไปเชื่อมันมากเพราะว่ามันทำให้เราประสาทเสียเปล่าๆเพราะว่าพวกนี้มันเหมือนเป็นพวกโรคจิตอ่ะ บางทีชอบชอบเขียนข่าวอะไรให้คนเกิดกระแสความหวาดกลัวเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนสะเทือนใจด้วย เยอะ มีการเออ เขาเรียกอะไรนะใส่ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่สี แต่งเรื่องอะไรแบบนี้เยอะข่าวไม่จริงเยอะข่าวจริงก็มี คนเราจะฟังอะไรเนี่ยต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องคิดแยกแยะด้วย แล้วก็ไม่ควรมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปแล้วก็ไม่ควรมองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปด้วยเพราะว่า มันจะทำให้เราอะตัดสินใจอะไรอะผิดพลาด ก็ขอจบแค่นี้อะค่ะก็เอ๋ฝากด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ